มากินแพนเค้กอร่อยๆด้วยกันนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ มากินด้วยกันค่ะ
อันนี้เป็นครีมนะคะ วิปครีมบ้านเราเรียกวิปครีม
อืม
Kerma
Joo. Kermavaahto.
แล้วก็มาใส่แยมนะคะ อันนี้จะเป็นแพนเค้กค่ะ ก็ใส่แยม มีแยม blackcurrant กับสตรอเบอรี่นะคะ นี่อันนี้เราก็ได้แพนเค้กมาหน้าตาน่าทานแล้วนะคะ มาทานด้วยกันจ้า มานะคะ